และนี่ค่ะก็คือพระธาตุเรณูอยู่ที่วัดธาตุเรณูบ้านเรณูและพระธาตุมรุกขนครนะคะก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองค่ะใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็มากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้ค่ะ เราก็ยังคงเดินสายไหว้พระทำบุญขอพรอยู่ทางภาคอีสานนั่นเองนะคะแน่นอนมาถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะคะนอกจากจะมากราบไหว้ขอพรพระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมแล้วที่อำเภอธาตุพนมค่ะห่างจากพระธาตุพนมไม่ไกลมากนะคะในตัวอำเภอก็ยังมีอีกหนึ่งวัดก็คือที่เพียรมาตอนนี้ค่ะสำหรับที่นี่ค่ะพระธาตุมรุกขนครนะคะอาจจะสร้างขึ้นได้ไม่นานแต่ว่าวัดรุกขนครค่ะต้องบอกว่ามีอายุมาหลายร้อยปีแล้วนั่นเองนะคะสร้างโดยเจ้าเมืองมรุกขนครนั่นเองค่ะแต่ก่อนเขาบอกว่ามีการสร้างเมืองเสร็จแล้วค่ะก็มีเหมือน น้ำซ้อน้ำท่วมนั่นเองนะคะแล้วก็มีโรคระบาดผู้คนล้มตายจำนวนมากเจ้าเมืองเขาก็เลยย้ายเมืองไปตั้งที่ใหม่นั่นเองนะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้เราได้มากราบไหว้รวมทั้งเจดีย์สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะที่สำคัญคือมีพญานาคด้วยสวยมากเลยนะคะและพระธาตุมรุกขนครนะคะก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองค่ะใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็มากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้ค่ะพระธาตุมรุกขนครค่ะก็ได้สร้างขึ้นนะคะในตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีค่ะ เมื่อกี้หลังจากที่เรากราบไหว้ในพระธาตุแล้วนะคะ เพี๊ยชเดินมาที่จะไปไหว้ต้นประดู่ต้นนั้นนะคะก็ผ่านรูปปั้นอันนี้นะคะแน่นอนเลยภาพนี้เพี๊ยชว่าน่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจำได้นะคะที่มีคุณยายค่ะนี่เลยนะคะกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะต้องบอกว่า ภาพนี้เป็นภาพดอกไม้แห่งหัวใจจริงๆเลยนะคะเพราะว่าคุณยายมารอรับเสด็จพร้อมกับดอกบัว3ดอกที่แบบรอตากแดดจนดอกบัวเนี่ยเหี่ยวมากเลยถ้าสังเกตที่มือคุณยายนะคะแต่ว่าคุณยายก็ยังรอค่ะจนในหลวงรัชกาลที่9นะคะมาเห็นแล้วก็น้อมพระพักตร์ลงไปแล้วก็รับดอกบัวกับคุณยายนั่นเองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่คนไทยเขาบอกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยค่ะสำหรับพระธาตุมรุกขนครนะคะก็เป็น1ใน7พระธาตุที่เป็นบริวารของพระธาตุพนมนั่นเองนะคะซึ่งเราไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้วที่นั่นก็จะมีพญานาคนะคะที่คอยดูแลรักษาที่นี่ก็เช่นกันค่ะเพราะว่าถ้าเดินมาด้านหลังนี้นะคะจะมีคนที่เขากำลังกราบไหว้กันอยู่จะมีต้นประดู่แล้วก็มีรูปปั้นพญานาคพันรอบอยู่ค่ะเขาเชื่อว่าตรงนี้นะคะต้นนี้มีพญานาค3ตนค่ะที่ดูแลรักษาอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่นี่เขาก็มีความเชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคนั่นเองค่ะเดี๋ยวลงไปดูนะคะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะบันไดค่อนข้างชันนิดนึงแต่ว่าลงมาก็จะรู้สึกแบบเย็นๆสบายค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางไหลของน้ำที่ลงแม่น้ำโขงเลยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวัดนะคะน่าจะเป็นวัดสุดท้ายของวันนี้สำหรับทริปนครพนมของเรานะคะเราก็มาที่พระธาตุเรณูนครค่ะอยู่ที่อำเภอเรณูนครนั่นเองนะคะจังหวัดนครพนมค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยต้องมาไหว้ที่นี่นะคะ และนี่ค่ะก็คือพระธาตุเรณูอยู่ที่วัดธาตุเรณูบ้านเรณูว่าที่นี่ค่ะก็เป็นองค์พระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เดิมต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่นะคะที่มีพระธาตุที่สวยงามมากเขาบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะจะต้องมากราบไหว้พระธาตุนี้จะทำให้เราเนี่ยผิวพรรณงดงามผ่องใสนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นความเชื่อมาค่ะที่นี่นะคะคือถ้าเรามาตอนเย็นๆพอดีเพียรมาถึงแบบเย็นๆพอดีเนาะก็ อากาศกำลังดีแสงกำลังดีนะคะ ที่นี่นะคะอำเภอเรณูนครค่ะ เป็นที่ตั้งเดิมของเมืองเรณูนครนั่นเองนะคะ ซึ่งเคยมีชาวผู้ไทยเนี่ยอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นที่นี่ค่ะ ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เหมือนมาจากลาวด้วยเนาะอย่างการแต่งตัวนะคะใช่ชุดนี้เราก็ซื้อที่นี่อำเภอเรนูแต่ว่าเราซื้อตั้งแต่วันก่อนที่จะไปพระธาตุพนมนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบมีเสื้อมีผ้าถุงเครื่องประดับนะคะ แล้วก็ผ้าสบายแบบนี้คือเราอาจจะมีการแต่งประยุกต์บ้างไม่ได้แต่งแบบดั้งเดิมนะคะ แต่ว่าที่นี่ผ้าพื้นเมืองราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ อยากจะมากราบไหว้ขอพรที่นี่มาซื้อของฝากของที่ระลึกผ้าพื้นเมืองติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราอิ่มบุญอิ่มใจได้แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะ อีกรอบค่ะฝากนะคะ ใครที่มาจังหวัดนครพนมค่ะ ก็แวะมากราบไหว้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุพนมหรือว่ามาที่ที่นี่ค่ะอำเภอเรณูนครถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบ slow life นะคะ เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน วิถีชาวบ้านก็มาที่นี่ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเพี๊ยชเกิดวันจันทร์นะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์เขาแนะนำว่าให้มากราบไหว้ขอพรที่นี่จะทำให้เรามีวรรณะผุดผ่องดังทองดังแสงจันทร์นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นการเสริมบุญเสริมบารมีนะคะ สุดท้ายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ได้ดูคลิปของเรานะคะ ขอให้พรที่เราไปขอมาทุกที่ส่งผลบุญให้ทุกคนร่ำรวยเจริญเฮงๆนะคะ สาธุ